ในตอนพิเศษวันนี้จาก TacticalZoneOfficial เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเรือสะเทินน้ำสะเทินบกระดับโลกอย่าง MistralClass Amphibious Assault Ship ซึ่งถือเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มทางทะเลที่มีความยืดหยุ่น และทันสมัยที่สุด ในยุคปัจจุบันรีวิวครั้งนี้จะทำขึ้น เพื่อประชาชนชาวไทย โดยเฉพาะเพื่อให้เข้าใจว่าเรือประเภทนี้มีความสำคัญต่อความมั่นคงความปลอดภัย และศักยภาพทางยุทธศาสตร์ของประเทศไทย อย่างไรบ้างเรือชั้นนี้ ได้รับการพัฒนาโดย Naval Group ของประเทศฝรั่งเศส โดยออกแบบให้เป็นเรืออเนกประสงค์ที่สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ศูนย์บัญชาการลอยน้ำเรือขนส่งกำลังพล และโรงพยาบาลลอยน้ำ ในเวลาเดียวกันด้วยระวางขับน้ำประมาณ 21,000 ตันทำให้มีขนาดใกล้เคียงเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดกลางแต่มีต้นทุน และความยืดหยุ่น ในการปฏิบัติภารกิจที่สูงกว่าสำหรับประเทศไทย ซึ่งเป็นประเทศที่มีชายฝั่งยาวทั้งฝั่งอ่าวไทย และทะเลอันดามัน ศักยภาพของเรือแบบนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อ Royal Thai Navy เพราะไม่เพียงแต่ใช้ในภารกิจทางทหารเท่านั้น แต่ยังสามารถนำไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และบรรเทาภัยพิบัติได้อีกด้วยเรือ MiSTRAL Class สามารถบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ได้สูงสุด ประมาณ 16 ลำรองรับกำลังพลได้ตั้งแต่ 450-900 นาย พร้อมยานเกราะ และยานยกพลขึ้นบกผ่านระบบ Well Deck ด้านท้ายเรือ ซึ่งหมายความว่า หากเกิดสถานการณ์ฉุกเฉินตามแนวชายฝั่ง หรือจำเป็นต้องปกป้องผลประโยชน์ยชทางทะเลของประเทศเรือประเภทนี้สามารถตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว และมีประสิทธิภาพ ในมุมมองด้านยุทธศาสตร์ ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญกับการแข่งขัน ด้านกำลังทางเรือที่เพิ่มสูงขึ้น หลายประเทศกำลังพัฒนาและปรับปรุงกองทัพเรือของตนเองอย่างต่อเนื่อง การมีแพลตฟอร์ม อย่าง MiSTRAL Class จะช่วยเพิ่มขีดความสามารถแบบ Blue Water Navy ให้กับประเทศไทย หมายถึงการที่กองทัพเรือสามารถปฏิบัติการไกลจากชายฝั่ง และเข้าร่วมภารกิจระหว่างประเทศ หรือการฝึกร่วมกับประเทศพันธมิตรได้อย่างมั่นใจ นอกจากนี้ระบบสั่งการและควบคุมที่ทันสมัยพร้อมระบบเรดาร์และการสื่อสารมาตรฐานสากล ยังช่วยให้การปฏิบัติการร่วมมือกับนานาชาติเป็นไปอย่างราบรื่น อีกหนึ่งจุดเด่นที่สำคัญคือความสามารถด้านมนุษยธรรม ภายในเรือมีโรงพยาบาลขนาดประมาณ 69 เตียง พร้อมห้องผ่าตัดและอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครัน ซึ่งเหมาะอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทย ที่มักเผชิญกับพายุมรสุมน้ำท่วม และภัยธรรมชาติทางทะเลเรือสามารถทำหน้าที่เป็นศูนย์ช่วยเหลือเคลื่อนที่ส่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงเสบียงและทีมแพทย์ไปยังพื้นที่ห่างไกลได้อย่างรวดเร็ว สิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าเรือรบสมัยใหม่ ไม่ได้มีหน้าที่เพื่อการสู้รบเพียงอย่างเดียว แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการช่วยชีวิตประชาชน ในด้านเศรษฐกิจแม้การจัดหาและบำรุงรักษาเรือประเภทนี้ จะใช้งบประมาณสูงแต่เมื่อพิจารณาถึงผลตอบแทนในด้านความมั่นคงความเชื่อมั่นของนักลงทุน และความสามารถในการรับมือกับวิกฤต ก็ถือเป็นการลงทุนระยะยาวที่มีความคุ้มค่าประเทศไทย มีเศรษฐกิจที่พึ่งพาการท่องเที่ยวชายฝั่งเป็นหลัก ความสามารถในการตอบสนองต่อเหตุฉุกเฉินทางทะเลอย่างรวดเร็ว จะช่วยลดผลกระทบทางเศรษฐกิจได้อย่างมีนัยสำคัญ สรุปแล้ว MistralClass Amphibious Assault Ship เป็นมากกว่าเรือรบแต่เป็นฐานปฏิบัติการลอยน้ำที่รวมศักยภาพด้านการทหารการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม และการเสริมสร้างบทบาทของประเทศ ในเวทีภูมิภาค หากประเทศไทย มีหรือพัฒนาศักยภาพในระดับนี้จะช่วยยกระดับสถานะของกองทัพเรือ และเสริมสร้างความมั่นคงของชาติอย่างยั่งยืนนี่คือ บทวิเคราะห์เชิงลึกจาก TacticalZoneOfficial แล้วพบกันใหม่ ในตอนต่อไปกับการเจาะลึก เทคโนโลยีทางทหารและยุทธศาสตร์ ระดับโลกที่คุณไม่ควรพลาด